ได้เวลามาคู่นี้ละ Vaporfly สี่ นะครับเพื่อนๆครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาตามกันในคลิปนี้นะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ ดูดีไซน์ของคู่นี้กันอีกสักทีนะฮะ Vaporfly สี่ นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ดีไซน์แบบนี้สีโปรโตนะคู่นี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยต้องไปต่อแถวกันนะ มีเพื่อนใน ในช่องเรานี่แหละนะครับ บอกว่าใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการไปต่อแถวซื้อที่กินซ่านะครับ วันที่มันวางขายนะครับ โอเค ก็ถือว่า มีความพยายามดีมากครับ ขอกราบในความพยายามนะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการต่อแถวที่กินซ่า นะครับอ่ะจุดเด่นนะครับของคู่นี้นะครับ ก็คือข้อแรกนะที่ผมคิดว่ามันทำให้คู่นี้พิเศษและก็น่าสนใจนั่นคือเรื่องของน้ำหนักครับ น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ Vaporfly สี่ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่นเดิมในรุ่นที่สามเนี่ย สองร้อยสี่ กรัม ต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบหก กรัม ยี่สิบหก กรัม ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ผมเลยคิดว่าคู่นี้เป็นจุดเด่นจุดแรกเลยน้ำหนักเบานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นเอง จุดที่สองนะครับ โฟมใช้ Zoom X นะครับ Zoom X ซึ่งก็ใช้กันมาตั้งแต่รุ่น โอ้ นานแล้วนะ รุ่นแรก รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสามนะ รุ่นสี่ ก็ใช้ Zoom X เหมือนกัน แล้วก็ตัว Alpha Fly ก็จะใช้ Zoom X เช่นเดียวกันนะครับ Zoom X ก็ใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมี Invincible Run ก็จะใช้ Zoom X นะเอ่อ Vomero ล่าสุดที่รีวิวไปก็ใช้ Zoom X ใช้ Zoom X เกือบทุกตัวเลย แต่ก็อาจจะมีการปรับจูนสูตรอะไรกันมาตามช่วงเวลานะครับก็รุ่นนี้ใช้ Zoom X เต็ม ๆ นะครับ ทั้งแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการสอดไส้ด้วยแผ่นคาร์บอนนี่ แผ่นคาร์บอนที่มีชื่อว่า Flight Plate นะฮะ Flight Plate นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะตัวเลขก็คือ แปด แอล ยี่สิบ องศาน่าจะเป็นการ การ ผมจำไม่ได้อะมันมีเพื่อนคอมเมนต์บอกกันมาแล้วว่าไอ้ แปด แอล ยี่สิบ องศานี่คืออะไร เออจะจำไม่ได้จริงๆขออภัยนะ น่าจะเป็นเรื่องขององศาของตัวแผ่นคาร์บอนมั้งแล้วก็ความหนาแน่นของตัวคาร์บอนหรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าผิดขออภัยทีนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มาสาย พวกเทคนิคแบบนี้ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับ หน้าผ้าหน้าผ้าเป็นแบบ ครั้งนี้เขาใช้ Flyknit ไหม เหมือนจะไม่ใช่ Flyknit เหมือนในรุ่นที่สามนะครับ เนี่ยรุ่นที่สามเป็นผ้าผ้าถัก Flyknit เลยนะครับ แต่รุ่นที่สี่เนี่ยเหมือนจะเป็นผ้า ไม่ใช่ออกเป็นผ้าถักนะ แต่ผมคิดว่าไอ้รุ่นที่สี่เนี่ย พอน้ำหนักมันเบาลงน่าจะมาจากตัวหน้าผ้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ดูหน้าผ้าความต่างระหว่างรุ่นสามกับรุ่นสี่นะครับ อ๋อแล้วก็จุดที่ต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ยกขึ้นมาเทียบแล้วนะก็คือความสูงของชั้นโฟมซึ่งผมคิดว่าอันนี้มีผลทำให้น้ำหนักมันเบาลง ครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาส้นเท้าสูงสี่สิบเหมือนในรุ่นที่สามแล้วรุ่นที่สามเนี่ยนะครับส้นเท้าจะสูงอยู่ที่สี่สิบหน้าเท้าสูงอยู่ที่ เอ่อสามสิบสองนะครับ drop อยู่ที่แปดนะครับแต่มาในรุ่นที่สี่เนี่ยปรับใหม่นะส้นเท้าสูงสามสิบห้าหน้าเท้าสูงยี่สิบเก้า drop อยู่ที่หก drop ต่ำลงด้วยนะครับเพื่อเพิ่มการวิ่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ drop อยู่ที่หกจากเดิมในรุ่นที่สาม drop อยู่ที่แปดนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำหนักเบาลงเพราะว่าลดปริมาณโฟมลงด้วยแหละผมว่าส่วนหนึ่งนะและหน้าผ้าอาจจะมีการปรับให้น้ำหนักของหน้าผ้าชุดเนี่ยเบากว่า Flyknit ในรุ่นที่สามนะครับ แล้วก็ outsole outsole ก็มีการเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมในรุ่นสามหน้าตาเป็นแบบนี้นี่รุ่นสี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนหน้าตาใหม่นะ แต่ยังมีเอาโซที่บริเวณด้านหน้าเต็มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านท้าย ส้นเท้าเนี่ยก็จะมีแค่สองแผ่นบางๆเท่านั้นเองตรงกลางไม่มี ส่วนมากรองเท้า racing จะเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยคู่นี้ก็เป็นรุ่นสามแบบนี้ก็เป็นนะครับ มันเลยไม่ค่อยทนไงเพราะเอาโซมีแค่นี้แหละ นะครับโอเคต่อมาลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางเนอะลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางนะครับ แล้วก็รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มด้านในนะครับกระชับที่ บริเวณตาตุ่มของเรานะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ของรอบข้อเท้าตรงนี้ก็จะไม่มีบุหนานุ่มนะครับเพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าลงนะครับ heel counter ก็พอบีบได้นะ ไม่แข็งมากมีโครงเล็กน้อยนะครับพอกดได้นะ โอเค อยากรู้จังเลยตรงเนี้ย ของใครขาดแล้วบ้าง ผมว่าเนี่ยเสียวเสียวนะเวลาถอดรองเท้าเนี่ย เนี่ยหางตรงเนี้ยแหลมๆเนี่ย คือผมเป็นคนชอบเหยียบส้นแล้วถอดไงกลัวกลัวจริงๆเหยียบแล้วแบบขาดแบบฉึกขาดออกอะแบบ ใครขาดแล้วบอกทีนะอยากรู้ โอเค อ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต่างมาจากเดิมในรุ่นที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของอะไรครับราคาขายแพงขึ้นนะครับจากเดิม เจ็ดพันแปดร้อย บาทมาในรุ่นนี้เป็น แปดพันห้าร้อย บาทนะครับบวกขึ้นมาเจ็ดร้อย บาทแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังผมรีวิวภาคสนามนะครับว่า Vaporfly สี่ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเชิญเลยครับ Nike Vaporfly สี่ นะครับตอนนี้ลองละ เอาเรื่อง feeling ของโฟมผมคิดว่าเพื่อนๆคงอยากรู้ว่าโฟม Zoom X ที่ปรับมาในรอบนี้เนี่ยนะครับ เขาปรับมาเป็นแบบไหน feeling เป็นยังไงนะครับ ก็เอาผมพูดแบบถ้าเทียบกับรุ่นสามเลยก็แล้วกันนะรุ่นสามเนี่ยมันมีความ firm กว่านะครับมันมีความแน่นกว่า คือเนื้อโฟมอ่ะมันมีความแน่นกว่าแต่มาในรุ่นสี่เนี่ยนะครับเขามีการปรับเนื้อโฟมให้มันนุ่มนวลขึ้นผมคิดว่าคงต้องการ ให้เข้าถึงนักวิ่งได้ง่ายขึ้น หรือมันอาจจะย้อนกลับเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ในรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง เนี่ยถ้าเราจำได้ Vaporfly Next Percent รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง เนี่ยนะครับโฟมเนี่ยคือนุ่มมาก นุ่มจนยวบลงไปแล้วมันตอบสนองแล้วมันเด้งสู้กลับนะครับพอมารุ่น สาม เนี่ยปรับให้มัน firm ขึ้น แล้วก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงรุ่นที่ สอง อยู่นะครับว่าอยากได้ feeling เดิมๆที่มันนุ่มนวลหน่อยที่มันนุ่มแล้วก็เด้งอะไรแบบนี้ นะพอมารุ่น สี่ เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะปรับรับ feedback มาจากเพื่อนๆนักวิ่งนี่แหละแล้วก็เอามาปรับให้มันใส่ให้มันรู้สึกว่านุ่มนวลขึ้นนะครับ feeling ของโฟมนะครับให้มันสบายขึ้น อันเนี้ยที่ผมสัมผัสได้ ส่วนการตอบสนองเนี่ยยังคงมีเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะมีความนุ่มนวลนะครับในตัวโฟม Zoom X ในรุ่น สี่ เนี่ยแต่การตอบสนองเนี่ยยังคงชัดเจน กดปั๊บ ยิ่งกดแรง ยิ่งกระทืบแรง ยิ่งเด้ง ยิ่งตอบสนองขึ้นมา เด้งสู้เท้าดี เพราะฉะนั้นใน Vaporfly สี่ ใครยังกังวลว่า เอ๊ะ มันจะถ้ามันนุ่มแบบนี้แล้วมันจะเด้งสู้เท้าไหมอ่ะยังเด้งสู้เท้าอยู่นะครับ บอกเลยว่ายังสบายใจได้เรื่องการตอบสนองยังดีอยู่ดีเยี่ยมอยู่เช่นเดิมนะครับ ทีนี้เรื่องการสวมใส่ของคู่นี้นะครับ Vaporfly สี่ เนี่ย ผมใส่คู่นี้คือตรงไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ผมจะเผื่อขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนเท้าผมน่ะยาวปกติ ยี่สิบหกจุดห้า ผมใส่คู่นี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ผมใส่แล้วสบายดี feeling แบบ คือหน้าเท้านิ้วเท้าขยับได้นะครับ ไม่มีปัญหา จะมีกระชับแน่นบริเวณข้างเท้า ข้างเท้านะ เออเพราะว่ารองเท้ามันทรงเรียวด้วยแหละนะครับ Nike มันทรงเรียวแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว คู่นี้ก็คือเป็นเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ทรงบริเวณข้างเท้าเนี่ยจะเรียวหน่อยนะครับ ก็จะรู้สึกกระชับแน่นนะครับ แล้วก็บริเวณอุ้งเท้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโดนดันอุ้งเท้าขึ้นมานิดหนึ่ง การยืนอยู่บนรองเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่ายืนได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นักนะ โดยเฉพาะบริเวณอุ้งเท้านะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับในรุ่นสามเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก รุ่นสามเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าถูกดันมานะครับ รุ่นสี่ก็ยังถูกดันอุ้งเท้าอยู่เช่นเดียวกันนะ เพราะฐานบริเวณกลางเท้ามันแคบไง นะส่วนบริเวณส้นเท้านะครับที่ มีแพดนุ่มๆนะครับ บริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยที่ช่วยกระชับเท้าเวลาที่เราวิ่งนะครับ ก็ทำงานได้ดีครับ เวลาที่วิ่งผมไม่รู้สึกถึงอาการส้นหลุดนะครับ มัดเชือกถึง runner loop แล้วกระชับแน่นสบายนะครับแต่แต่อันนี้ฝากไว้นิดนึงคือผมคิดว่าในรุ่นที่สี่เนี่ยเชือกที่ให้มาเนี่ยมันสั้นไปนิดนึงนะครับ ผมร้อยเชือกถึง runner loop แล้วเนี่ยเหลือเชือกนิดเดียวในการที่จะมัดมันนะครับ ก็เลยอันนี้เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเท้าเล็กหน่อยก็อาจจะไม่มีปัญหา หรือไม่มัด runner loop ก็คงไม่มีปัญหา ทีนี้ถ้าจะวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าไอ้คู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ Vaporfly สี่เนี่ยครับผมคิดว่าตอนนี้ในลายสินค้าของ ในลายรองเท้าวิ่งของ Nike เนี่ยมันมีตัวท็อปอยู่ สอง ตัวที่คู่กันอยู่นั่นก็คือ Alphafly สาม แล้วก็ Vaporfly ใช่ไหมครับ Alphafly กับ Vaporfly อ่ะนะ ก่อนหน้านี้เราก็จะถกเถียงกันนะครับว่าจะใส่รุ่นไหนยังไงดีในการแข่งขันนะครับแต่ตัวท็อปที่สุดเลยราคาสูงสุดก็คือ Alphafly นะครับมีเทคโนโลยี Zoom AirPod นะที่อยู่บริเวณด้านหน้าเท้านะครับ แต่ตัวของ Vaporfly นะไม่มี ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าการปรับสเปคมาในครั้งนี้ที่มีการลดทอนของ midsole ลงนะครับจากเดิมเนี่ยมันหนา สี่สิบ นะในรุ่นที่สี่เนี่ยเขาก็ปรับลงนะครับลดลงแล้วก็ทำให้น้ำหนักโดยรวมของคู่นี้เนี่ยลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ไอ้รุ่นที่สี่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกรัมถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่นสามเนี่ยสองร้อยสี่กรัมขนาดเท่ากันนะสิบ ยู เอส เท่ากันนะ ผมเลยคิดว่าไอ้รุ่นสี่เนี่ยนะครับเขาอาจจะวางตำแหน่งสำหรับ นักวิ่งนะครับที่อยากได้รองเท้าแข่งในระยะที่สั้นลงมาหน่อยอย่างเช่นสักสิบโลอย่างเงี้ยหรือว่ายี่สิบเอ็ดกิโลแบบนี้นะครับส่วน Alphafly สามเนี่ยก็ไปได้ไกลถึงระยะมาราธอนเลย เพื่อให้รองเท้าทั้งสองคู่มันมีความแตกต่างกันนิดนึง นะครับหรือใครที่อยากได้รองเท้าไปมาราธอนนั่นแหละแต่อยากได้รองเท้าที่เบาหน่อยนะครับต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยในขนาดสองในขนาดสิบ ยู เอส เนี่ยครับถ้าเป็น Alphafly สามเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบสามกรัมนะไซส์เดียวกันนะสิบ ยู เอส เท่ากันแต่ Vaporfly สี่เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกรัม เพราะฉะนั้นถ้าคู่นี้เหมาะกับใครก็คือใครที่อยากได้รองเท้าเบา อ่าเพราะน้ำหนักเนี่ยคู่นี้มาเป็นพระเอกเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกรัมในขนาดสิบ ยู เอส นะครับ น้ำหนักเบานะครับตอบสนองดีโฟมมีความนุ่มนวลรู้สึกว่าใส่แล้วสบายขึ้นนะครับไม่กระด้างเลยโฟมไม่กระด้างนะครับออกแนวนุ่มนวลและรู้สึกว่านุ่มกว่ารุ่นที่สามด้วยซ้ำผมว่าคู่นี้ Vaporfly สี่เนี่ย มันเป็น choice หนึ่งที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะใส่ในวันที่ซ้อมทำความเร็วก็ได้นะเพราะว่าน้ำหนักเบาไงหรือจะใส่ในวันแข่งขันก็ได้ที่เป็นระยะไม่ไกลเช่นสิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดอยากได้น้ำหนักเบาและพร้อมที่จะไปมาราธอนได้สี่สิบสองกิโลคู่นี้ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกัน กลับมาที่สตูดิโอของเราแต่แดนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับน้ำหนักคู่นี้สิบ ยู เอส อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกรัมนะครับส้นเท้าสูงสามสิบห้าหน้าเท้าสูงยี่สิบเก้า drop อยู่ที่หกนะครับราคาขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทแพงขึ้นกว่าเดิมเจ็ดร้อยนะ ทีนี้เราอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับที่ได้มีโอกาสลองรองเท้าคู่นี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ Vaporfly สี่นะครับผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะเป็นตัวที่ทำตลาดแล้วก็คงออกมา มีสีใหม่ๆออกมาวางขายเรื่อยๆแหละนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รองเท้าคู่นี้ไปครอบครองหรือยังไม่มีโอกาสทดลองนะครับก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมว่ามันมีสีใหม่ๆตามมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะ เต็มตลาดให้เราได้ซื้อกันแบบสบายใจนะครับไม่ต้องไปแย่งกันอะไรกันมากมายเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับฝากไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสลองรองเท้าคู่นี้นะครับ เพราะว่าซื้อไม่ทันแล้วก็โดนพ่อค้า resale ทั้งหลายเนี่ยตัดหน้าไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆว่าอย่าไปสนับสนุนพ่อค้า resale เพราะถ้าเรายิ่งสนับสนุนเขา เขาก็จะสามารถทำธุรกิจแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เขาก็จะตัดหน้าเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ อดทนรออีกสักนิดหนึ่ง รอให้สีใหม่ๆเนี่ยมันเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะครับ เราจะได้ซื้อในราคาป้ายกัน อย่างสมเหตุสมผลนะฮะ ผมเห็นราคาราคา resale คู่นี้มันทะลุขึ้นไปถึง เก้าพัน นะ เก้าพันห้าร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้หน่อยนะ และอย่างที่บอกกับเพื่อนๆเสมอนะครับ ว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ